เออวันนี้เขาชงเป็นกาแฟสดให้มา เอ้ยอ๋อไอเนี้ยเหรอ
พี่ชงเอง เออ
อ๋อกาแฟสำเร็จรูปมันก็มีกากเนาะ
อืม
เออเขาจะเป็นอย่างเงี้ยสไตล์กาแฟเขาอะ วันนี้ไปเดินตลาดคนเดียวตื่นแต่เช้าเลยไปเดินคนเดียว ตื่นตั้งแต่ ตีห้า ตีห้าสิบสี่ของไทยอะก็หกโมงกว่าของที่นี่มัน แดดมันเข้ามาแล้วไงก็เลยนึกว่าเช้าก็ตื่นมาไม่ได้ อาบน้ำเลย แค่ล้างหน้าทาแป้ง แล้วก็เดินไปตลาดคนเดียวพี่หมีขี้เกียจเดินพี่หมีฝากเราซื้อผ้าผืนเล็กๆแต่ไม่ได้มาเพราะว่าตอนเช้าเขามีแต่ตลาดขายกับข้าว ไอ้ตลาดผ้าอะไรเขายังไม่ตั้ง เขาตั้งสายๆนี่เราก็เลยได้เออฉันได้สละมาอีกแหละสละ มันซื้อมาโลนึงเลย มาเพราะมันแค่ แค่เท่าไหร่วะ อ่าหมื่นห้าหมื่นห้าก็สี่สิบห้าบาท
โลนึงอะ
เออ
น่าซื้อโลแปดสิบวะ
เออก็น่าเนี่ย <laughs> พี่ก็เลยซื้อมาโลนึงเลย จะซื้อครึ่งโลมันก็น้อยเกินแต่พอซื้อมาโลนึงทำไมมันดูเยอะกว่า มันได้เยอะกว่าที่เราซื้อ จากไอ้สองครั้งแรกอีกที่ครึ่งโลอะ แล้วนี่ก็ได้เลยได้กิน ข้าวต้มสมใจอยากพี่หมีเอา พี่หมีเอาอันนี้ไปหน่อย ขอจานเปล่า
เทคนิคง่ายๆนะครับ จะมาอยู่บาหลีหลายๆวัน สักสองอาทิตย์ผมว่าน่ากำลังดี ช่วงสามวันแรกเนี่ย พยายามกินให้ถูกที่สุดให้ประหยัดอะ หนีที่สุดแล้วเดี๋ยววันที่สามที่สี่ไปแล้ว เราจะเริ่มรู้ราคาแล้ว ก็ซื้อของดีได้ในราคาถูกเหมือนกัน ถูกกว่าเดิมนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาถึงอย่าเพิ่งไปรีบนะ สามวันแรกก็ค่อยๆทยอยใช้เงิน
เนี่ยอันนี้เป็นข้าวต้มข้าวต้มเขาจะเป็นแบบ ข้าวต้มแห้งๆอันนี้แค่
ขอแบบนี้เลยวะ
พี่หมีเอา แค่ ห้าพัน ห้าพันรูเปียก็สิบห้าบาทเอง ใส่ กับข้าวหลากหลายเยอะมากเลยอะ ตอนแรกดูว่ามันไม่เยอะแต่มันเยอะอะ
โจ๊กอ่ะ
เออมันประมาณข้าวต้มอะ ใส่กับข้าวหลากหลายตอนที่ซื้อแล้วก็ ชี้ๆว่าจะเอาอะไรบ้าง
ไม่เห็นน่ากินเลยวะ
นี่มีขนมมาฝากด้วยขนมนี่ก็เอาแบบหลายอย่างรวมกันมิกเลย อันนี้ก็ five thousand เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาขนมมันคงจะเละไปหมดละ ไม่มีขอถ้วยนั้นเลยเด็น่ะ นี่อันนี้ขนมมีหลายอย่างแล้วเขาก็ราดน้ำแบบ เหมือนกับน้ำอะไรอะน้ำน้ำตาลเชื่อม น้ำตาลสีเข้มๆเชื่อม มีข้าวเหนียวด้วย หลายๆอย่างรวมกัน ความจริงมันมีแบบขนมครกอะไรด้วยแต่ว่า อันนี้มันก็เยอะแล้วอะกลัวกินไม่หมดแต่ไม่ได้ซื้อมา มาถึงพี่หมีก็ กินข้าวพอดี แค่นี้แหละจะกินละ